นะ เอามา
กำลังถ่ายรูป เอาอะไรคะ ช้อนตรงแม่หน่อยแม่เอาเผือกมา ไปขอแม่
นึกได้เหรอว่าจะกินอ่ะ
นึกได้ว่าอยู่ตรงนู้น
น้องเนม นี่ เอาพี่รักมานั่งพูดหลบให้หลานนั่ง
เอิญ โอ้โห เอิญมา
ต้องเถอะแกเถอะมาให้หลานนั่งข้างล่างแก
ไม่เป็นไรครับปูนั่งเลย
อ่ะ
นี่ไงนี่เนี่ย
นั่งนั่งนั่งนั่นแหละนั่นแหละ เอาอะไร
โอ้เอาเลยครับเอาเลยครับ
เออนะมา
เอา
ส่งคาริยากิอ่ะคาริยากิอ่ะโกบอก
ครับ เออแม่
เนี่ย
พ่อบอกเธอชอบ เออเอาอันนั้นแหละ
ขนมครกญี่ปุ่น
น่ะบอกพ่อมาให้กินเล่นเต็มกระทงเลยอันนี้ไม่เต็มกระทงนะลูก
วางเอาไว้
เอาอะไรทอดมันไหม
เออ
นะ
ครับเดี๋ยวนะอันนี้ครับเอาเลยครับวางเลยวางเลย
โอ้โหโอ้โห เอาเลยอะไรกินดิมานั่งเอาเลยเอาเลยไงอ่ะเอาแล้วเนี่ย
แกลุกหลบหลานดิแกไปนั่งข้างล่างแล้วแกเอาหลาน
อ่ะ
ไม่เป็นไรครับนั่งเลยครับปู
นั่งบน
เธอมานั่งมองขาไปอ่ะนั่งได้ไป
นั่งได้
นั่งบนนี้
วัน
ให้ผู้นั่งแทนเธอ
นี้แม่ไปทัวร์โรงพยาบาลแทน น้องวินตาเจ็บ
อ้าว
โอ้ยความจริงอะไม่ต้องไปหาเราเอาน้ำนมแม่นะหยอด
อ่ะ
เรื่องจริงนะโอ
ใช่หนูก็บอกพี่แอมหยอดพี่แอมไม่กล้าหยอด
โอ้ทอดมันคนละเจ้าเนี่ยเอา